โอ้เยี่ยมเลยฮะ ของเล่นใหม่ <laughs> ไม่ต้องปวดแขนแล้ว ครับสวัสดีครับก็ คลิปนี้จะมารีวิวอุปกรณ์ตัดแต่งกิ่งนะครับ บ้านติดถนนเสียงเยอะนิดนึงนะครับ เยอะนิดนึงตอนนี้กำลังทำ4 เลนก็เผื่อพี่ๆท่านไหนนะครับกำลังมองหาว่าเอ๊ะใช้กรรไกรตัดอยู่เนี่ยมันตั้มเนี่ย ปลูกชามา 7-8 ปีอันนี้โซลูอย่างดีนะครับหมดไป 3-4 ด้าน ด้านมา400นะฮะก็เกือบ 2,000 แล้วก็เลยว่าปวดแขน พื้นที่รอบบ้านเนี่ยตัดอยู่3 วันฮะก็เลยว่าไม่ไหวแล้วปวดแขนเลยมาซื้อตัวนี้เดี๋ยวมาดูใกล้ นะครับตัวนี้ของมากิต้าอันนี้มารีวิวให้ดูนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับเป็นไฟฟ้า มีสายแถมมาให้เนี่ย15 เมตรรับประกัน6 เดือนนะครับอันนี้ไม่ได้มาขายมารีวิวให้ดูนะครับก็ทีนี้เราก็ทำตัวปลั๊กพ่วงเนี่ย ทำปลั๊กพ่วงนี่ต่อเองเนาะใช้งานเองครับก็ อย่าซูมแรงแล้วก็ค่อยแผ่นไปให้เด็กคอมถ่ายให้ ก็เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูครับว่ามันตัดง่ายไหมเพราะว่าไอ้เนี่ยปวดแขนมากนะครับมันจะมี3รุ่นครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นแบบ รุ่นนั้นจะ ถามพนักงานขายเขาบอกใช้ได้ประมาณ30 นาทีก็คิดว่าไม่ work ไม่เสร็จงานนะกลับเป็นเครื่องยนต์อ่ะเท่าเลื่อยยนต์เราเลยหนักนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับเผื่อเป็นข้อมูลสำหรับ พี่ๆที่อยากจะ เสียงเหมือนจากเย็บผ้าครับ คมมากครับง่ายๆเนาะ เผื่อใครปลูกชาอยู่แล้ว รู้สึกชั้นไกลนานนะครับดูด้านบน โอ้เยี่ยมเลยฮะ ของเล่นใหม่ <laughs> ไม่ต้องปวดแขนแล้ว เดี๋ยวจะตัดต้นในที่หน้าด้วยนะโค้งง่ายครับเวลาโค้งก็ง่าย กิ่งใหญ่ๆได้นะได้กิ่งไซส์นี้นี่ คือ เนี่ยดูที่ใบมีด ก็เนี่ยอย่าให้มันเกินนี้เนาะตัดได้หมดเลย เดี๋ยวลองมาดูต้นคริสติน่าดูว่าจะเป็นทรงไหม ไอ้กิ่งอ่อนๆง่ายแล้วครับ เทียบเลย โอเครีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับโอเคน้ำหนักเบาก็ ราวๆ2 กิโล ได้ครับไม่หนักเนาะก็ไปพ่วงสายใช้เอาสำหรับใครที่มองหาอุปกรณ์ทุ่นแรงอยู่เราตัดกรรไกรมาตั้ง8 ปีให้ปวดแขนลองไปหาซื้อดูนะครับรุ่นนี้ 2,800 กว่าบาทนะครับประกัน6 เดือนนะครับก็คลิปนี้ก็มารีวิวให้ดูตอนนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมมากครับ